มาเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนข่าวนี้น่าสลดใจคุณผู้ชมคุณยายเนี่ยเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะแล้วที่ร้านถ่านหมดยายก็เลยต้องไปซื้อถ่านคุณผู้ชมคะแต่ระหว่างที่ไปซื้อถ่านไปกับหลานด้วยอีก3คน11ขวบ5ขวบแล้วก็1ขวบ3เดือนระหว่างทางรถมอเตอร์ไซค์ถูกรถกระบะมาชนท้ายหลาน1ขวบตกรถลงมาเสียชีวิตค่ะ
เอาเบรกเบรก อุ้ยเด็ก เบลเบลเบลก่อนเลยฮะ
ภาพจากกล้องหน้ารถที่ขับตามทางนี้อยู่ที่ถนนเอกชัยตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามรถปิกอัพคันก่อเหตุขับแซงซ้ายแล้วไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ยายหลานจากนั้นก็เป็นภาพที่คนขับรถเนี่ยช็อกเลยคุณผู้ชม เพราะที่เห็นกองอยู่เนี่ยเมื่อกี้ผู้หญิงในรถพูดเอ้ยมอเตอร์ไซค์แล้วที่กองอยู่ขาวๆเนี่ย เด็กขวบค่ะน้องอายุ1ขวบใส่แค่แพมเพิร์สตกจากรถแล้วกองลงมาอยู่ตรงเนี้ยแน่นิ่งกับพื้นถนนเลย หลังจากนั้นคนที่อยู่ในรถคันที่มีกล้องหน้ารถก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะคะคลิปนี้ก็เป็นหลักฐานว่ารถกระบะ ชนรถจักรยานยนต์ของยายหลานแล้วหลานที่ซ้อนท้ายมาเนี่ย1ขวบกว่าๆเนี่ยเสียชีวิตก่อนหน้านี้มีวงจรปิดจับภาพขณะรถกระบะพุ่งชนในเลนขวาอีกมุมนึงค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งนะ คือ ยายเนี่ยมากับหลานๆไปซื้อถ่านจะมาเติมให้ที่ร้านหมูกระทะคุณยายทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่ร้านหมูกระทะนี่แหละซื้อถ่านกลับมาเรียบร้อยแล้วกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถึงร้านหมูกระทะแล้วกลายเป็นว่าถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างจังสุดท้ายหลานยาย1ขวบ3เดือนเสียชีวิตแล้วก็หลานที่มาด้วยกัน11ขวบกับ5ขวบก็บาดเจ็บนะคะรวมถึงคุณยายก็เจ็บด้วยค่ะ
พ่อของเด็กเนี่ยร้องไห้ปานใจจะขาดเลยนะครับที่เห็นลูกชายอายุ1ขวบ3เดือนจากไปอย่างกระทันหัน แล้วในภาพเมื่อสักครู่กล้องหน้ารถเนี่ยนะครับที่ขับมาแล้วเห็นร่างของน้องที่นอนแน่นิ่งอยู่บนถนนเนี่ยนะครับคือน้องยังใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปอยู่เลยเป็นภาพที่สะเทือนใจเป็นอย่างมากในที่เกิดเหตุพบรถมอเตอร์ไซค์สีแดงของคุณยายถูกชนท้ายตัวรถก็พังเสียหายยับเยินเลยนะครับ
ในทางคดีนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสมุทรสงครามลงพื้นที่เก็บหลักฐานรถกระบะคันก่อเหตุแล้วก็รถจักรยานยนต์อย่างละเอียดค่ะมีการวัดระยะถ่ายภาพเป็นหลักฐานเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดสภ.เมืองสมุทรสงครามจะเรียกตัวคนขับรถกระบะนายสมรักอายุ52ปีเข้าสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ